ก็คือหมายความว่า วันนี้ผมไปที่สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเขาก็เอาสูตรว่าเอาเพื่อไทยมีนะครับ จัดโดยก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านบวกรวมไทยสร้างชาติบวกพลังประชารัฐ
อืม
ไทยสร้างไทย ในซีกนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าได้เสียงเกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือรวมทุกพรรคเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ยังจะต้องหา วุฒิสภาเนี่ยอีกร้อยสิบเสียงจะเอามาจากไหน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ พอสูตรที่สองพอมีพลังประชารัฐเนี่ย พอมีพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดก็ผิดสัจจะวาจาของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู แล้ว
ใช่
ทีนี้เป็น เอ็ม โอ กู แล้วเป็นเรื่องที่กูไปประกาศไว้กับคน นะครับไอ้นี่จะแหวกด่านยากที่สุด
อืม
เพราะ เอ็ม โอ ยู มันคือคือข้อตกลงร่วมของของแต่ละพรรค แต่ไอ้ที่ใหญ่กว่า เอ็ม โอ ยู อ่ะ คือการไปประกาศไว้กับประชาชนว่าจับมือกับใครไม่จับมือกับใคร
อืม
อันเป็นเนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญในการตัดสินใจของประชาชน ลุงเดียวก็มีปัญหาแม้ว่า กรณีไปรวมไทยสร้างชาติแม้ว่าพลเอกประยุทธ์วางมือแล้วก็ตาม
ค่ะ
มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี
มีปัญหาอยู่ดี
มีปัญหา คือพูดง่ายๆว่า ดีที่สุดของสถานการณ์นี้ ไม่มีใครได้เป็นรัฐบาล ไม่มีใครได้เป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม
และเนี่ยนะครับให้มันตันกันทุกฝ่าย
อืม
ภายใต้พลเอกประยุทธ์วางมือทางการเมืองนักนั่งรักษาการ
อืม
เป็นรัฐบาลเป็ดง่อยนะ
จะทำอะไรมากไม่ได้นะ
ทำอะไรมากไม่ได้นะ เมื่อมันถึงทางตันเนี่ยนะครับเราพูดวันที่สองแล้ว ทุกฝ่ายต้องคุยกันประชาชนแต่ละฝ่ายก็ต้อง นะครับร่วมในการนำเสนอเพื่อปรึกษาหารือกัน
เนี่ยแหละอำนาจอธิปไตยเลยเนี่ย
ไอ้นี่นี่นี่คือจุด อำนาจอธิปไตยของปวงชนก็จะบังเกิด
เออ ได้ทั้งเรื่อง
ประชาชนเป็นใหญ่ก็จะบังเกิด
ใช่ได้ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องบ้านเมืองได้ทุกเรื่องเลย
อะไรเรื่องความเหลื่อมล้ำบ้างที่ศึกษาเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ใช่ ทุนผูกขาดเนี่ยในนี้หมดได้หมด
อยู่ในนี้หมด
อืม
เรื่องรัฐธรรมนูญ
ใช่ได้
เอาเป็นปัญหา
อืม
นี่ไง ซีกสามหนึ่งสองซีกหนึ่งแปดแปดสองห้าศูนย์
อืม
ภาคประชาชนเจรจากัน
อืม
เพราะ ถ้าตัดสินใจข้ามขั้วเนี่ย ต้องเจอวิกฤต
ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ